กราบสวีดัสสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเช่นเดิมตองอูแนวทางบอลเต็งสำหรับเมื่อคืนนะครับที่ผมวิเคราะห์ไปนะเป็นทางด้านเชลซีกับคริสตัลพาเลซนะครับเชลซีชนะไปถึงสองประตูต่อศูนย์แต่เสียน่าเสียดายที่ผมกดสูงไปนะฮะก็ไม่ได้กินส่วนทางด้านแอตมาดริดนะครับพบเอสปันยอนนะก็เป็นทางด้านเอสปันยอนนะครับแพ้ให้ทางด้านแอตมาดริดไปถึงสองประตูต่อหนึ่งแต่เป็นราคาที่แคบที่เป็นทางด้านเอสปันยอนนะครับกินไปนะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการกันหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับก็มีศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับนาโปลีพบเอสโรมานะทางด้านอตาลันตาพบเวโรนาและบาร์เซโลนาพบคาดิสนะครับสำหรับวันนี้ที่ผมจะเปิดมาให้เป็นทางด้านบาร์เซโลนานะครับเรามาดูฟอร์มกันหน่อยนะครับผมฟอร์มนะครับโดยรวมของทางด้านบาร์เซโลนาชนะไปถึงสามนัดนะครับเสมอหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดนะครับก็ยังไม่พอเหมาะพอควรนะฮะเรามาดูทางด้านทีมเยือนอย่างคาดิสฟอร์มโดยรวมชนะไปสองนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองสำหรับนอกบ้านนะครับก็ชนะไม่ชนะเลยนะครับผมเนาะเสมอสองและแพ้ไปสามนะครับวันนี้เจอศึกหนักเจออย่างบาร์ซ่าไปด้วยนะฮะแล้วมาดู head to head ก่อนที่เราจะไปดูผู้เล่นตัวนักเตะนะครับผมห้านัดหลังสุดนะครับที่เขาเจอกันเป็นทางด้านบาร์ซ่านะครับเก็บชัยชนะไปได้สองครั้งคาดิสหนึ่งครั้งนะครับและเสมอกันไปสองครั้งนะฮะสำหรับวันนี้เรามาดูกันหน่อยนะ head to head ก็ดูไปแล้วนะครับเรามาดูรายการตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสำหรับวันนี้นะฮะบาร์ซ่านะครับก็จะมาระบบ สี่ สาม สาม ส่วนทางด้านคาดิสนะครับจะมาระบบ สี่ สี่ สอง สำหรับวันนี้นะครับบาร์ซ่าจะจัดนำทัพโดยสามประสานแดนหน้าโอมาบิยองนะครับและเป็นทางด้านเฟอร์รานตอเรสนะครับและเป็นทางด้านอุสมานเดมเบเร่นะครับส่วนทางด้านกองกลางนะครับก็จะมีทางด้านบูตเกตนะครับเป็นกองกลางนะส่วนทางด้านคู่เซนเตอร์นะครับก็มีทางด้านกาเซียเออริกนะครับผมเป็นทางด้านผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านมาร์คอังเดสเตเกนนะครับเป็นผู้รักษาประตูในค่ำคืนนี้ อ่าเรามาดูทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับเป็นทางด้านคาดิสจะจัดแผนการเล่น สี่ สี่ สอง นะครับใช้สองกองหน้าชาวสเปนนะครับสองคนเลยใช้เป็นทางด้านลูคาสเปเรสนะครับจับคู่เล่นกับทางด้านอันวาโรเนเกโดนะครับผมส่วนทางด้านส่วนของทางด้านกองกลางนะครับก็จะมีทางด้านเฟเดริโกซานนะครับจับคู่เล่นกับทางด้านมารีโคเซ่นะครับส่วนทางด้านกองหลังนะครับจะมีทางด้านหลุยเอนนาเดสนะครับจับคู่เล่นกับทางด้านวิกเตอร์ชาร์ตนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงเนาะเรามาดูทางด้านรายการตัวผู้เล่นบาดเจ็บกันบ้างนะครับก็มีทางด้านอาราโจเรเบโตและก็อุมติตตี้นะครับผมแล้วก็เปรี่ส่วนทางด้านรายการตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับของทางด้านคาดิสนะครับก็จะมีทางด้านโฮโรยันนะเป็นอะไรเป็นรายการตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะฮะเรามาดูทางด้านของราคาและคนเล่นนะครับคนลงทุนไปทางไหนกันนะครับสำหรับบาซ่านะครับคนลงทุนไปถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนทางด้านอาคาดิสนะครับบอลลองเนาะคนเล่นไปถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทำไมคนเล่นเยอะจังนะฮะก็ราคาแฮนดิแคปนะครับตอนเช้านะโต๊ะเปิดมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าทับสอง หรือลูกครึ่งควบสองนะครับน้ำทางด้านบาซ่าเนี่ยได้ ศูนย์จุดเก้าห้า ส่วนทางด้านน้ำคาดิสเนี่ยได้เท่ากันกับบาซ่าเลย ศูนย์จุดเก้าห้า เหมือนกันสำหรับนะครับราคาตอนนี้นะครับแข็งมากราคาลูกครึ่งควบสองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมมองแล้วนะผมมองว่าคาดิสนะครับน่าจะเสมอเนาะนะครับบาซ่าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแผ่วลงสำหรับฟอร์มนะวันนี้เนี่ยผมก็ให้ลองไปทางด้านคาดิสละกันนะครับเป็นบอลรองเนาะเพราะเขาก็ยังไม่ชนะนะครับเสมอกันไปสองนัดผมว่าคาดว่าจะวันนี้เนี่ยจะเสมอกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ไปด้วยนะครับผมใครที่สนใจนะครับวิเคราะห์บอลแบบสดๆพูดคุยกันนะครับก็แอดไปนะครับหน้าเพจเนาะนะครับหรือว่าแอดไปที่ แอท ที ยู สองแปด นะครับอย่าลืมแอดนำหน้านะครับพูดคุยเปลี่ยนทัศนคติในกลุ่มได้นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในการลงทุนฟุตบอลสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ